Kuv ib wb saib cov qos puag pem ub niam peb tsuag wb tuaj neeg ncuav ntsaa puag ntsaa u los ntsaa qhov tus tij laug tus
โอ้จะโคตรสอง
tới pem tuaj hov ces tag ces wb twb rov qab los saib cov qos puag pem hauv tej ni saib puas muaj tsis noj. มื้อนี้นะมื้อนี้พอเฮาสิมาเบิ่งนะมันต้นของเจ้านี่เด้อว่าสิมีหยังกินบ่มีอยู่นี่ตัวหนูตัวหนูกินจนเนาะขอเนี่ยนี่เด้อนี่จะเป็นอะไรตัวตัวห่อนกินเด้อนี่เช่นที่เลยจะจอเออจ้ะมันบลงเนาะก็จะเต้าเลยเนี่ยการใช้เนี่ยชัวคิดว่าจะเป็นตัวนะห่อนกินเนาะแต่ที่เบิ่งนี่ทางมันนี่เนาะทางมันมาทางนี้ขึ้นไปถึงพุ่นละแล้วก็มาคุกนะมันกินอยู่ทางนี้เนี่ยเคยเจ้าก่อนนะแต่นี่ฮะเนี่ยที่เราไอ้เจ้าหอนมาคุกนะมันต้นอยู่นี่กินอีกเด้ออันที่เบิ่งนี่นะก็มันก็คุกอยู่แถวนะอยู่พุ่นอ่ะแต่มันยังบ่ได้ไปเบิ่งเลย chỉ tao một sai nè tao cũng khó khó hả thì chỉ tao một sai sao đi cũng cho cha nè hay là mò này tao tao chỉ buồn tao tới xí ถือว่าเมื่อกี้เขานะเบิ่งมันต้นอยู่เนาะแต่ว่ามันกินบ่เต็มที่ปานใดเลยเราก็สิได้ขึ้นภูล้อไปต่อเนาะตอนนี้พ่อกำลังเคลียร์พื้นที่แต่สิ่งนี้คือแต่ก็เรียนต่อนะจะขอแต่จะปลานาลูจะอยู่อยู่ก็เรียนต่อนี้จะตอนก่อนนะเคลียร์พื้นที่เนาะเพื่อนะตอนฝนตกเนาะจังไดได้ลีแล้วแล้วพอเราสีฟ้านะต้นไม้อยู่นี่นะต้นไม้ที่คลิปคลิปที่ที่แล้วเนาะที่พ่อเอามาแล้วพ่อเฝ้าอยู่นี่แหละต้นไม้อยู่ถึงพี่เนาะ
ก็จุดเดิมเด้อเพื่อนทุกคนเด้อ
จุดเก่าใช่เพราะว่าบ่มีที่ไปเนาะคือเราอยู่จ้าขู่โค้ชเนี่ยเออสุดตอนเราอยู่ตัวอยู่ที่หอเจ้าขอแต่ชิโตตาเดี๋ยวชิมเชื่อมองเจหลานอยู่นี่ต้นหัวเสียชิเจ้าเกมเลยกูเจหลานเจมันจะรู้จงปกตินี่จงที่นี่หลานเจมันที่นี่还用老我了，这这这这这车呢？这นี้จะเป็นอะไรนะป้าป้าไม้ดงเนาะหรือว่าป้าดงป้าป้าดงดิดเดี๋ยวป้าไม้ใหญ่ๆเลยแถวๆนี้นะที่ต่ำกันเลย Tam sim no twb pib nce roob na, yuav tuaj puag saum no, tau hav, tau hav xyoo tag los kuv ib tuaj nej tsob tuam laj saum no yom, ces tsis paub xyoo no puas tau tag. Ces lam tuaj saib seb tuam laj puas tseem tshuav paub neeg ncuav noj seb tau tua neeg ncuav. ตอนนี้เริ่มมาเข้าป่าหรือว่าเดินเดินป่า ทีนี้ถือว่าสิขึ้นมาเบิ่งนะต้นมะเตาเนาะอยู่ตามห้วยน้ำนี่ เพราะว่าปีกายนี้เพาะออกมามีมะเตาสองสามต้น ที่กำลังนะสุกเนาะ แล้วปีนี้ว่าสิลงมาเบิ่งนะว่ายังมีอยู่บ่ ป่าแถวๆนี้ก็ตามที่เขาว่าเลย มันก็จะเป็นอ่าเบป่าป่าไม้ป่าดงเนาะ พอเราฝนนี่มา โอ้ย แล้วเจ้า คุณคนเจ้จู่จ้าขู่เนี่ยจ้าขู่เนี่ยก็ฮะเนี่ย แต่สิ่งนี้เยอะตัวตัวผู้ตัวตรงนี้จะพูดเยอะ ตัวปุ๋ยจ้าจีสีไหน Có nó cơ cho nó sáng như này nhé cho chị này cái mà họ thường ní nó hiện làต้นมะมือมะมือหรือว่ามะมะมือเนาะ หลายคนมีชื่อหลายหลายหลายเอิ้นเขาจะเอิ้นหลายหลายชื่อเนาะ นี่เนาะหอยตีนตัวฟานนะ ตัวฟานกินนะ เนาะหอยตีนมัน นี่เกา เดี๋ยวนี้จะยอตา เดี๋ยวนี้นี่เกา เดี๋ยวนี้ไป หอยตีนตัวฟานนะ จะจุ้งไป เดี๋ยวนี้ไปทุกกัน cái lúa bề khoảng lá bên lúa cái lá bề thằngมันมาทางถึงมา กัดนานาทางลุ่มนี่ Cho chỉ cho ní cả cho chỉ ao cho แต่มาจะมีต้นสองต้นนี่เลยสองต้นใหญ่ๆนี่เลย สูงสูงเลยเราสิไปเห็ดหางนั่งหางกันเลย ตอนนี้นะ หมูรู้เลยเยอะนะแต่ทีนี้ แต่ชีนี้ตื้อโอตรู้แล้วนะ โอตแล้วแต่ชีเฟนเต้ายิงแต่โอเลยนี่ปื้อ ชีมาแต่ช้าเจอ เฮ็ดได้นะห้างแล้วเนาะนั่งประมาณสามเมตรเลย นี่ไปถึงคนเออไปรูป ประมาณสามเมตร ประมาณเป็นเมตรนะนี่จะหัว ที่จะเป็นเย็นเย็นต้นจะไป ตัวกลาง จอใช้เนี่ยตัวกลางเลยแต่ไม่รู้ตามที่เบิ้งนี่ ทางตัวนะ สปามันมาทางนี้มา ลงไปกินนะ ต้นไม้อยู่อยู่ลุมนี่ จอจีนั่นจะนี่ จอจีจอไอ้ จูนี่ จอลูนี่ ต้นไม้จะไม่ต้นดำๆนี่ ตัวเนี้ย ก็คือนะว่านะ การนะเฝ้าสัตว์ใหญ่เนาะ เฮาสิบ่ยิงสัตว์น้อยเด้อ มีกระฮอดบ่ มีสัตว์ อันน่ะ ไก่ป่าบ่มาเฮาก็คือสิบ่ยิงเนาะ ถ้าแต่นะก็ถ้าว่าแม่นจูหมูป่าแดฟานแด จูหมูป่าแบบนี้เนาะ หรือว่าสัตว์ใหญ่ซะ เฮาจึงยิงเด้อ ส่วนสัตว์น้อยเราสิบ่ยิงเนาะ เพราะว่ากันถ้าว่าเฮายิงสัตว์สัตว์น้อยเนาะ แล้วเสียงนะปืนเราดังแล้วสัตว์ใหญ่มันสิบ่มาเนาะ เด้อติดตามกันเด้อเพื่อนทุกคนเด้อ ว่าคืนนี้เนาะเฮาสิเฝ้าค้างคืนอยู่นี่เลย นอนอยู่นี่เลย อย่าปืนแบบนี้เลยนะ ปืนแบบนี้เลยเลยฮะอยู่จ้าลูเจจ้าหมีชิโตนันอยู่กะกูเตียชิโตตัว ประเภทจ้าลูใช่ไหม ชิเจ้าเกชิปอะไรนะชิปปูละชิปอะไร ฝนตกอีกแล้ว นางสิโตเขาล่ะ สิเนี่ย สู้ชักเลยจะนางอ่ะ ฝนตกอีกแล้ว ฝนตกอีกแล้ว ตอนนี้ฝนตกเด้อฝนตกแฮงแฮงเนาะ ถนนลูกเกลือเดี๋ยวเสียเนี่ย โอ้ยเนาะมันคามฝนเด้ มันคามอย่างนั้นชับเปิ้ลเรชบลแล้วเนาะอันนี้ นานทักอีนะนางลูกเกลือ ลงจ้าห้างเลยมา นี่เสื้อกันฝนแล้วอยู่นี้ท้าด้วยว่าฝนฝนมันสิตกบ่ เออบ่เป็นฝนมันสิเซาบ่ เอ้ยเนาะเสียเวลาเด้ ฉันจ้อชับเลอหรือนางเนี่ย แต่ชีนี่นางที่ตู้นะ ที่ตู้rồi là นางเลยไล่อ๋อสมงจ้าเลย ฝนตกได้สองชั่วโมงเลยฝนก็เสานี่แหละ เขาได้ขึ้นมานั่งห้างคือเก่าละ โอ้ยเสียเวลา ตกสองชั่วโมงเลยฝนนะ บ่ฮู้ว่าคืนนี้ฝนยังสิตกอีกบ่หรือว่าจั่งใด ติดตามกันเลยเนาะ แต่ทีนี้ตื้อปูเกนะตื้อชามงนี่นะ rồiหมอนี่จะจะรู้รู้เห็นนะเดี๋ยวchỉ nói chỉ là vềนี่จะจะรู้รู้เห็นนะ ตื่นเช้าตอนนี้นะ เจ็ดโมงแล้วนะเอาฟ้าเมื่อคืนนี้แล้วลมแห้งแห้งนะ แล้วบ่ได้ยินสัตว์ป่าอย่างเลย ตอนนี้ก็เจ็ดโมงไปแล้ว แล้วก็สิได้นะลง ลงกลับแล้วตอนนี้นะ ลงกลับไปที่พักแล้วนะตอนนี้ ว่า นี่ก็เจ็ดโมงแล้วนะมันบ่มา ตัวฟันมันบ่มันบ่เข้าละ ก็สิได้กลับไปที่พักเด้อค่อยไปเจอกันอยู่พุ่นเลย ไปชิจี้บุญญา <coughs> บุญญาช่วยชูนะ เราใช้กุยตัวไปหนึ่งอยู่แล้วตัวไปเล่นนงเลยจ้ะ แต่ทีนี้ตื้อลูจูลูเชา จะชูเนี่ย ตัวนี้มาฮอดนะที่พักเนาะ แต่พอเรายังนะยิงนกอยู่ถึงพี่ได้ เรายังไม่ได้ลงมาเถอะ คือ หรือต้นของโชจ้อขุนนี่ต้องไงรู้ แต่น้องพี่จึงลวงก็จึงรู้นะต้องรู้ ต้องไงรู้นะ กูเย็นรู้จูชานี้ปลานี่แหละแต่นี่ตื้อ ชั่วโมงปล่อยจอยนะ ตอนนี้ก็เก้าโมงนะสี่สิบนาทีแล้ว แต่ในพอลงมาแล้วสีเห็นไม่ได้ต้นอ่ะค่อยนะ วางแผนไว้ว่าสีไปไปเลย ตอนนี้มันนอนอยู่นี่ทับพออยู่นี่